ได้เลิกแท้ ได้เลิกแท้ บ่ยังดอก
ตียาวมาเลย มันตียาวเลย
หลายวงนำเลย
จับได้แต่ผู้ถืกตี เอ้า
เอ้า
ตีผู้หญิง
ไง
ยาว
ยาวแท้
ยาว
โอ้ย รถข่อยเด้อนั่น
เดี๋ยวบ่อยากเอารถเก๋งมา
นี่แหละผมรถจอดอยู่
บ่มาเลย บ่หามา บ่มา
บ่ ทีแรกผมว่าสิจอด ว่าสิเอาออกนะ
หมุน หมุน
ข้างหลังครับ ข้างหลังครับ โอ้ ถือปืนเนี่ยลั่นนี่เนี่ย รถข่อยเด้อ
เดี๋ยวโทรทัศน์มันดีกว่าล่ะ ที่ได้ดัง
แล้วก็มาทวงข่อยนั่งอยู่อันนี้ ตะไคร้เดียว อันนี้ใส่ดังแล้วนะระวัง
ได้เหรอ พระเอกเขาไปเลย
แม่นบ่ กระต้นอันเจ้าของผู้ตาเฮานี่มันตัดบ่ได้
มี มี เออ แม่น เป็นไปได้
บ้านเฮาตัวใดมีรายละเอียดนะ เป็นหยังไปยัง ชั่วโมงไปยัง
เก็บของเลย
เก็บของกลับเลยค่ะ
บ่ได้จับว่ามาลงผิด เสียเงินค่าหมอลำมาหยังบ่
บ่ค่ะ
มีแต่คนบิ๊กๆ
ลูกพี่ข่อยว่า เอากระบอกไปตีมันนั่ง เพิ่นบ่คิดว่าลูกน้องเพิ่นสิถือเลย
แบบนี้เลย
อ้าวอยู่ข้างบนเห็นบ่ ยิงขึ้นไปเทิง คนข้างนอกยิง
เลยนี่ ของกองทุนเงินล้านนี่เอามางานแหลกก็มุนมัด โอ้ มุนแล้ว แต่บักตีมันคือบ่ตายวะ
หาซีนไว้ไหนวะ
มันยอมใส่กันเหรียญซื่อๆเนาะ สามโมนมากันบาทอยู่ มันงง เอ้าแล้วว่าพวกนี้ไม่คือตีกันวะท่าน
เจ้าบอกได้ตีกัน คนอ้อมเห็นบ่ตีน่ะ
ครับ
ผมได้โดดมาถือกระบ้องน่ะ ถือกระบ้องหยุดว่าซั่นเศร้า
เห็น
นี่พวกนี้
แต่ว่า ที่ตีนั่นหมู่มันในตีมันเองเนี่ย
เอ้า เป็นอหย่างผิดกันบ่เมา
กู ยังบ่ทันให้
มัน
มัน
ขาวก็ขาวขาวสอง
นี่ ท่านี่
สามสี่
เฮีย
ขาวสี่
ครับพ่อผู้ใหญ่เล่าเหตุการณ์เมื่อคืนให้ฟังหน่อยครับว่ามันเป็นมายังไงครับผู้ใหญ่ครับ
ครับกรณีเมื่อคืนทะเลาะวิวาทตามงานที่ว่าจ้างวงดนตรีมาฉลององค์กฐิน ครับพอดีมีเหตุ ลูกๆหลานๆกับลูกๆหลานๆทานเหล้าเข้ามาแล้วก็มาทะเลาะวิวาทการรักษาแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามา ครับมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาดูแลอยู่เวลาห้ามกับห้ามฝั่งหนึ่ง เขาก็วิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งตีกันไปก็ตีกันมา
อืม
สำหรับเด็กวัยรุ่นกันนะเนาะ
ครับในส่วนที่เห็นว่ามีผู้หญิงถูกทำร้ายด้วยเนี่ยมันเป็นยังไงครับพ่อเขาเข้าไปห้ามหรือว่ายังไงครับพ่อ
กับกรณี ผู้หญิงถูกทำร้ายที่ผู้ใหญ่ดูอยู่ก็คือห้ามกันแล้ว ผู้หญิงกรณีผู้หญิงที่โดนชกเข้าไปในที่ชุลมุนแล้วก็ไปตะโกนด่าเขา
อืม
ครับที่ผู้ใหญ่ดูอยู่เมื่อคืนนะพอดีก็โดนหมัดหลงประมาณเนี้ย
ครับมันเป็นลูกหลงไป
ครับใช่
อืมแล้วตอนนี้มีคนบาดเจ็บกี่คนไหมพ่อเยอะเยอะไหม
คนบาดเจ็บโดยมากก็จะเอากำปั้นชกกัน แล้วก็ที่บาดเจ็บมากๆก็คือเด็กมันวิ่งหนีแล้วก็ไปชนกำแพงรั้วครับได้รับบาดเจ็บเย็บไปหลายเข็มเหมือนกัน
ครับพ่อครับเมื่อคืนมีเสียงดังคล้ายเสียงปืนเนี่ยมันเป็นปืนจริงๆไหมพ่อหรือยังไงครับที่มีคนถือด้วย
ครับไอเสียงปืนปืนจริงๆครับพอดีผู้ใหญ่มีเพื่อนเป็นนายดาบตำรวจทำงานอยู่ก็เลยเรียกมาให้มาดูแลเหตุการณ์ช่วยพอเราเอาไม่อยู่พอเราคุมสถานการณ์ไม่อยู่ก็เลยบอกให้เพื่อนยิงปืนคือเพื่อป้องกันสลายการ
ครับ
ทะเลาะวิวาท
อืมก็สลายก็ไม่ได้ยิงทะเลาะคือคนถือปืนไม่ได้มีเรื่องกับเขา
ไม่ ก็เลยยิงขู่เด็กมันก็แตกตื่นก็ผู้ใหญ่ก็สั่งปิดงานไป
อืม อ๋อก็สลาย
สลายไป
ครับครับเป็นช่วง เลิกใกล้ใกล้จะเลิกให้พ่อหรือว่าเป็นช่วงที่กำลังเริ่มหรือยังไง
ใกล้จะเลิกแล้วเป็นช่วงใกล้จะเลิกเกือบ6 ทุ่มแล้วล่ะพอดีมันมีเรื่องอย่างเงี้ยเด็กมันกินมาจากที่อื่นนะเนาะ
อืม อืม
ปกติงานกฐินปลอดเหล้าผู้ใหญ่ก็ประกาศทุกปีทุกปีอยู่ ครับแต่มาปีนี้มันชุลหุกมาหลายอย่างเด็ก
อันนี้ วัยรุ่นมาจากที่อื่นด้วยใช่ไหมพ่อ
ใช่โดยมากวัยรุ่นมาจากที่อื่น
อืม
ที่มาทะเลาะวิวาทในงาน
ครับครับพ่อโอเคครับครับขอบคุณครับ